วันนี้ COTTO จะพาทุกคนไปงานฉลองรางวัลกับก๊อกน้ำ XQUISIA Faucet COTTO ที่งาน Red Dot Design Award สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองเอสเซน ประเทศเยอรมัน
สวัสดีค่ะ ชื่อนิกนะคะณภัทรเพชรรัตน์เป็น Product Designer ของแบรนด์ COTTO ค่ะ ในวันนี้ค่ะก็เรามีอีเวนท์ที่จะพามางานประกาศรางวัล Red Dot Award Ceremony นะคะ ก็ไม่เชิงประกาศรางวัลหรอกเหมือนกับว่าเป็นงานฉลองการได้รับรางวัลค่ะ ของทุกคนที่ได้รับรางวัล Red Dot Award เลย ซึ่งปีนี้ค่ะ COTTO ก็ได้รับหนึ่งรางวัลนะคะสำหรับ Product Design ค่ะ ในกลุ่มของ Bathroom ค่ะ
รางวัล Red Dot Design Award เป็นหนึ่งในการแข่งขันการออกแบบที่ใหญ่ที่สุดในโลก คณะกรรมการ Red Dot Jury ซึ่งประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านการออกแบบจากหลากหลายสาขาทั่วโลก ก่อตั้งอย่างยาวนานถึง เจ็ดสิบ ปี ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าห้าห้า ปัจจุบันสัญลักษณ์ Red Dot ได้รับการยอมรับในระดับสากล ว่าเป็นหนึ่งในเครื่องหมายคุณภาพสำหรับการออกแบบที่ดี โดยมีหลากหลายสาขาการออกแบบที่ได้มอบรางวัลให้กับแบรนด์ระดับโลก ขอร่วมแสดงความยินดีกับทุกรางวัล Best of the Best ที่ได้ขึ้นรับรางวัลภายในงานปีนี้ด้วยค่ะ
ก็ตอนนี้จบงานแล้วนะคะสำหรับงาน Red Dot Award Ceremony ตรงเนี้ยเห็นสว่างสว่างอย่างนี้ใช่ไหม จริงๆตอนนี้คือสามทุ่มแล้ว ตอนนี้ก็ในกิจกรรมต่อไปนะ เขาก็จะพาไปที่ Red Dot Design Museum เดี๋ยวเราไปหารถบัสที่จะไปกัน
ถึงแล้วค่ะ Red Dot Design Museum ใช้เวลาเดินทางมาประมาณ ยี่สิบ นาทีจาก Red Dot Design Award Ceremony ที่ Aalto Theater สถานที่ตรงนี้มีชื่อว่า Sovereign Coal Mine Industrial Complex เป็นสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่และสะดุดตาอย่างมาก เดิมทีเป็นเหมืองถ่านหินและโรงงานแปรรูปขนาดใหญ่ สร้างขึ้นตั้งแต่ปี คศหนึ่งแปดสี่เจ็ด และเคยถือว่าเป็นหนึ่งในเหมืองถ่านหินที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในยุโรป ปัจจุบันได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกในปี สอง ศูนย์หนึ่ง เพราะเป็นตัวแทนของยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนั่นเองค่ะ โดย Red Dot Design Museum Essen ที่ตั้งอยู่ในเซเวอรีน ใช้อาคาร Boiler House หม้อไอน้ำเดิมของเหมืองถ่านหิน ซึ่งออกแบบโดยสถาปนิกเยอรมัน ฟริตซ์ ชัป และมาร์ติน เครเมอร์ ในสไตล์บาวเฮาส์โมเดิร์นิสต์ สร้างช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าสองศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสามศูนย์ ต่อมาเมื่อมีการปรับปรุงอาคารให้เป็นพิพิธภัณฑ์ Red Dot ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นั้น การออกแบบภายในและการจัดแสดงนิทรรศการ นั้นทำโดย Professor ด็อกเตอร์ Peter Sack ผู้ก่อตั้งและ ซี อี โอ ของ Red Dot จะเห็นว่ามีการจัดแสดงผลงานจาก Best of the Best ในแต่ละสาขามาจัดแสดง กิจกรรมภายในงานพร้อมกับการจัดแสดงผลงาน ซึ่งภายในงานนี้จะทำให้เรารู้เลยว่าทุกๆสินค้า ล้วนแต่ต้องมีเรื่องราวของการออกแบบ ไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่ต้องสร้างสรรค์ที่สร้างการเปลี่ยนแปลงของระบบ การใช้งานที่น่าเหลือเชื่อทั้งสามารถ apply เข้ากับรางวัล Red Dot Award ได้ด้วยเช่นกัน และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะเข้าไปรับ Certificate พร้อมถ่ายภาพ ขอขอบคุณทีมงานและทุกคนที่เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ XQUISIA Faucet จากแบรนด์ COTTO ค่ะ